โอ้โหตัวนึงครับผม บึ้มเลยพี่น้อง สอง ครับผมกราบสวัสดีครับผมวันนี้จะพามายามรอบพี่น้องเนาะ รอบซึ่งเฮาใส่ไม้ใส่เกาพร้อมครับผมบ่ฮู้ว่าสิเข้าบ่หมู่วานนี่บ่เข้า <laughs> แถบนี้บ่เข้าเลยพี่น้องโอเคครับผมเดี๋ยวพามายามรอบกันครับผมว่ามื้อนี้เฮาสิหมานบ่พี่น้อง นี่นะครับ ใส่ไปนี่ละ นี่ ย้าไปนี่ละพี่น้อง โอ้โห เดี๋ยวผมเดี๋ยวมาดูหลังแรกกัน นี่ปลาเขาบ่ อุ้ยอุ้ยหลังนี่มีห้อยดันขึ้นมาพี่น้อง พูนะ นี่ตัวเด้นี่ นี่ มีตัวแน่ เดี๋ยวผมพังใหม่ไว้ ลักษณะแบบนี้มีตัวเข่าแท้ ดันรอบขึ้นแบบนี้นะ ตัวนี้ตัวหน่อยพี่น้อง โอ้โหตัวนึงครับผม บึ้มเลยพี่น้อง ตัวตัวงามครับ มาแล้ว อุ้ย มาแล้วงามเลย เฮ้ยเอาอย่างออกมาก็ได้ ฮะพี่น้อง โอ้โห ตัวสวยครับ เมื่อวานขาดในยามแรงผมมาเบิ่งตัว ตัวเหี้ยมันเขามัดไว้ ช้ามาโดนเลยครับผมโอเคครับ เดี๋ยวแต้มแรกของเฮาพี่น้องไซส์ก็ประมาณสักโลแหละครับผม อันนี้เพิ่งทำหมู่วานครับ วันนี้ก็คืนที่สองพี่น้องคืนแรกบ่เข้าครับผม วันนี้คืนที่สองเข้าครับ ผมมาใส่สองหลัง อันนี้รอบก็เก็บซากๆมาแล้วก็มาซ่อมใหม่ครับ น่าจะเป็นปลาผูพี่น้อง ตัวใหญ่นะครับ ใส่ถุงกันอยู่ไกลน้ำมันสั้นพี่น้อง มาพี่น้องอันนี้เป็นหลังที่สองครับผม ต่อกันมาหันนี้ ใช้ไม้ที่กันนะครับ คู่กัน นี่ปะ นี่โอ้ นี่พี่น้อง ลักษณะเหมือนปลาเข้าครับผม มีตัวนะครับ ดูร่องรอยของการชนละ อ้าว เปิดขึ้นก่อน นี่ตัวเข่าแล้วครับโอ้โหจักตัว นี่มีหอยส้นหอยอย่างอยู่ ซ้ายดูด อุ้ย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 มีมีมี ดี จับก่อน ซ้ายดูด ดูดไอ้ลอกไปมีขู่บ่ อู้คือดูดแท้ อู้ออกแล้วพี่น้อง อุ้ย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  มีขู่แท้ จักตัว หมอเลยใส่โอ้โหพี่น้อง สอง อือหือ โอ้โห แรงจัด แรงจัด โอ้โห มาพี่น้อง สองแต้ม โอ้โห สัญลักษณ์เรา มัดไว้ที่เก่า มาแบบนี้ ออกมาไหนแล้วพี่หมองสั้นๆแท้ สองตัวพี่น้อง โอเคครับผม มันๆครับผมเดี๋ยวปลาออกครับ มากันแล้วพี่น้อง หลังนี่มาสองตัวครับผม ยอดเลยพี่น้อง หลังแรกแต้มหนึ่งหลังสอง สองแต้ม เอา หมู่วานบ่เขาจักตัวพี่น้อง <laughs> ใส่ไหม แล้วก็แถบนี่บ่เขาเลยไปเขาอยู่หัวมุมครับผม หัวมุมได้ไปหลังคูวะ เป็นมือมันบ่ มือเขาก็เขาพี่น้องมือเขามันก็บ่เขาเด้ เป็นน้ำมือเป็นน้ำหม่องมาคือกันเด้ อ้าว มาแล้วพี่น้อง ใหญ่ครับผม ไซโล ใส่ถุง ใต้น้ำ นี่ตัวยังไงวะปลามึง อ่า หลังนี้ น่าจะไซโลพอดีครับตัวนี้ มาโลสอง สวยหรู สองแต้มแล้วครับผมไอ้สามแต้มแล้วครับ ลุ้นต่อไปครับผม ถ้าวิดีโอยาวผมก็จะตัดเป็นช็อตได้พี่น้องเด้อ โอเคครับ